สวัสดีครับผม หมออีกาหนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วครับผม คราวนี้ผมก็สั่งไอ้นี่มานะครับ มันคืออะไรเหรอ มันคือ เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในห้องเล็กๆนะครับ อยู่คอนโด อยู่หอพัก อยู่อะไรนะครับ มันคือราวแขวนครับผม ผ้าเล็กๆนะครับ อาจจะเป็นถุงเท้ากางเกงใน เสื้อชั้นในถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ หรืออะไรก็ตามนะครับผม เราอยู่ในห้องเล็กๆนะครับ นะครับ เนี่ยครับ มันเหมือนกับเราแขวนในราวแขวนเสื้อนะครับ แต่มันจะมีช่องเล็กๆนะครับ ให้ใส่กางเกงในใส่อะไรต่างๆนะครับผม ผมก็จะลองสาธิต ผมก็ใส่หน้ากากลงไป สมมติว่าเป็น เออ จะเป็นที่เก็บหน้ากากผมแล้วกัน แต่จริงๆมันอาจจะเป็นอาจจะเป็นเสื้อชั้นในนะครับสำหรับคุณผู้หญิง เป็นเกงในสำหรับท่านชายนะครับผม หรืออาจจะเป็น เอ่อ นี่ช่องนี้ใหญ่ โอเค มีช่องใหญ่กับช่องเล็ก ช่องใหญ่ใส่ของใหญ่ ช่องเล็กใส่ของเล็ก โอเค อืมครับผมมันก็จะมีหน้าหลังเนี้ยครับ เราจะแขวนไว้ในราว แขวนแขวนไว้ในราวในตู้เสื้อผ้า เราก็จะไปประหยัดพื้นที่ใส่ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หก สอง สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ ใหญ่ สิบสอง เล็ก สิบสอง นะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย กล่องมันไปไหนล่ะ ซองมัน เดี๋ยวนะครับ ที่ระบุราคาไว้ เหมือนจะไม่อยู่แล้วบุ้ยแต่ราคาผมจำได้ว่าก็ไม่แพงมากนะครับผม ซึ่งผมว่าน่าสนใจดีคือตอนที่เห็นราคาแล้วก็ตัดสินใจว่าเออเฮ้ยมันมันคุ้มค่าดี ห้องเล็กๆนะครับ เราใส่ของใส่อะไรเยอะแยะแขวนไว้ แขวนไว้กับราว แขวนไว้กับผนังข้างห้องก็ได้นะครับผม แขวนไว้ในราวเสื้อผ้าก็ได้ไอ้ตัวเนี้ยผมว่าคุ้มค่ามากเลยสำหรับใครนะครับที่สนใจก็ลองดูนะครับผมในในหรือถ้าผมให้จากราคาผมจำไม่ค่อยได้นะว่ามันก็ผมว่ามันหลักสิบนะ แต่ว่าใกล้ๆเกือบร้อยนี่มั้งจำได้ไม่ค่อยชัดนะเสียดายไปไหนแล้วนะซองของมันเนี่ยมันจะมีราคาติดอยู่ อ๋อมันไม่มีราคาในซองโอเคครับก็ผมจำได้เต็มที่อย่างมากก็เก้าสิบห้าบาทแต่ไม่ถึงหรอก ผมจำได้ว่าหลักสิบนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นให้ดูนะครับผมวัสดุนะครับก็เป็น เนื้อดีนะครับผมตัดเย็บดีประณีตนะครับดูแข็งแรงคงทนไอ้ตรงนี้นะครับเป็นราวเป็นเป็นราว โลหะเลยนะครับผมแขวนอย่างนี้นะครับ ไม่พับไม่งอไม่อะไรง่ายนะครับผมทำให้ไปเจออะไรสึกหนักๆนะครับ ก็ คุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานประโยชน์ได้เต็มที่ ซึ่ง ผมกะว่าผมอาจจะสั่งเพิ่ม เพราะมันเป็นของที่ใช้ได้ดีพอสมควรเลย โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจก็ลองหาดูนะครับผมใน Lazada มีขายอย่าถามผมว่าร้านไหนครับผมไม่บอกครับเพราะว่าผมไม่ได้มาโฆษณาให้เขา ผมแค่มาบอกว่าในจักรวาลนี้มีของแบบนี้ขายแค่นั้นเองครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับผมที่สละเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆไร้สาระอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้าโอกาสหน้ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับผมจะนำมารีวิวให้ได้ดูกันอีกทีหนึ่ง ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ